กลับมารับฟังข่าวช่วงที่2ครับท่านผู้ฟังครับระยะนี้ในพื้นที่ตอนบนเริ่มมีอากาศหนาวเย็นแล้วขณะที่ภาคใต้ถือเป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการซึ่งหลายพื้นที่เกิดฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันและมีน้ำไหลหลากซึ่งสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ส่งผลโดยตรงกับสุขภาพของประชาชนที่จะก่อให้เกิดการแพร่ระบาดของโรคต่างๆได้เช้านี้รับฟังคำแนะนำการดูแลสุขภาพเพื่อป้องกันความเสี่ยงการเจ็บป่วยได้จากแพทย์หญิงอัมพร เบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยสัมภาษณ์โดยมาลีชัยโยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขณะนี้ดิฉันอยู่ในสายกับแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมาลีแล้วก็สวัสดีคุณผู้ฟังด้วยค่ะ
ค่ะในช่วงนี้ก็ถือเป็นช่วงรอยต่อของปลายฝนแล้วก็ต้นฤดูหนาวที่มีสภาพอากาศแปรปรวนโดยเฉพาะในพื้นที่ตอนบนซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีฝนตกหนักค่ะแล้วก็ตอนนี้อากาศหนาวแล้วทางกรมอนามัยเองห่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างอะคะ
ค่ะก็อย่างที่หลายๆท่านที่ติดตามข่าวสารสุขภาพจะได้รับฟังจากทางกรมควบคุมโรคนะคะช่วงนี้เนี่ยเรายังมีสถานการณ์ของไข้หวัดใหญ่พอสมควรอยู่เลยทีเดียวนะคะอันนี้ก็เป็นโรคหนึ่งที่เรามีการติดตามกันมาโดยตลอดค่ะในช่วงที่อากาศเย็นแล้วก็บางพื้นที่มีฝนตกอากาศแปรปรวนเชื้อโรคเหล่านี้อาจจะมีการกระจายเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันอีกกลุ่มหนึ่งก็คือเชื้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
RSV นะคะก็เป็นไวรัสชนิดหนึ่งที่ในเด็กๆเนี่ยเขาอาจจะทำร้ายค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวสามารถทำให้เกิดภาวะปอดบวมหรือว่านิวโมเนียได้ก็เป็นอีกหนึ่งเชื้อที่เราจะต้องคอยเฝ้าระวังแล้วก็ยังมีประปรายในเรื่องของโรคหัดที่จะพบได้ตามพื้นที่บางจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งตามชายแดนทางเหนือกับทางตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของสถิติข้อมูลของโรคไข้หวัดใหญ่ถือว่าในช่วงเดือนตุลาคมทางกรมควบคุมโรคก็บอกว่ามีการระบาดมากกว่า 200,000 ราย ตรงนี้แสดงถึงความน่ากังวลของโรคที่จะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะตั้งแต่เดือนนี้ไปเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วอะค่ะ
ค่ะใช่ตรงนี้เนี่ยเดือนตุลาคมมีอะไรที่ทำให้เราเป็นห่วงมากขึ้นค่ะก็ในช่วงของฤดูหนาวคือช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูกาลเนี่ยค่ะจะเป็นจังหวะหนึ่งที่บรรดาเชื้อไวรัสทั้งหลายเนี่ยจะมีการเรียกว่าเปลี่ยนแปลงโครงสร้างหน้าตาของเขานิดหน่อยซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ร่างกายของหลายๆคนที่ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นไวรัสหน้าตาเดิมเนี่ยเราจะมีภูมิคุ้มกันกันอยู่คือเคยติดเชื้อแล้วก็เกิดภูมิคุ้มกันแต่พอไวรัสเขาเจออากาศเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยแล้วก็ทำให้ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยจำเขาไม่ได้ละแล้วก็ทำให้เหมือนเรียกว่าพ่ายแพ้ต่อเขาอีกครั้งหนึ่งก็เลยมีอาการเป็นลักษณะของไข้หวัดหรืออะไรต่อมีอะไรแตกต่างกันไปแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราจะต้องให้ความสนใจด้วยค่ะคือช่วงเดือนตุลาคมเด็กๆเขาก็ทยอยเปิดเทอมกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
พอเปิดเทอมก็เรียกว่าเข้าไปอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มๆเอาเชื้อโรคไปแลกกันอีกนะคะเพราะฉะนั้นก็จะทำให้พบเรื่องของการติดเชื้อเพิ่มสูงขึ้นได้ด้วย
รวมกัน
การติดเชื้อเหล่านี้จะว่าไปแล้วส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่รุนแรงอะไรนะคะ พอติดเชื้ออาจจะมีอาการทางเดินหายใจ
ค่ะ
อาจจะมีอาการทางเดินอาหารอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันขึ้นมาสู้เขาได้
ค่ะ
ยกเว้นแต่ว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยพื้นฐานร่างกายที่มีความอ่อนแอนะคะ
ค่ะ
อาจจะอ่อนแอตามวัย เช่นเด็กเล็กๆ ภูมิคุ้มกันอยู่ในระบบที่พัฒนาไม่เต็มที่ เขาก็จะพ่ายแพ้กับเชื้อโรคได้ง่าย กลุ่มนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ หรืออีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สูงอายุที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย เริ่มจะอ่อนล้าอ่อนแอลงแล้ว
ค่ะ
พอเจอเชื้อมาน็อกอย่างรุนแรงเข้า ก็จะบอบช้ำมีอาการหนักได้
ค่ะ
อันนี้ก็จะรวมถึงกลุ่มคนที่มีโรคประจำตัวโรคเรื้อรังทั้งหลาย กลุ่มนี้เจอหวัดเล็กหวัดน้อยไปจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้เหมือนกัน ตรงนี้ต้องให้ความสนใจเป็นพิเศษด้วยนะคะ
การระบาดของโรคในช่วงนี้ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะก็คือในกลุ่มเปราะบางโดยเฉพาะในกลุ่มเด็กเล็กที่ก็พบว่ามีการติดเชื้อไวรัส RSV ที่คุณหมอบอกมานะคะในช่วงนี้ต้องมีการดูแลอะไรเป็นพิเศษยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็อย่างที่เรียนคุณผู้ฟังไปว่าบางทีเด็กๆเนี่ยภูมิคุ้มกันของเขายังไม่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องระวังก็คือเราไม่ควรจะพาเขาไปอยู่ในที่ที่แออัด
ค่ะ
เพราะในที่ที่มีผู้คนแออัดเนี่ยจะมีหลายคนพกพาเอาเชื้อโรคมาแจกกัน
ค่ะ
เจ้าหนูน้อยของเราเนี่ยพอยังไม่แข็งแรงในแง่ของภูมิคุ้มกันเนี่ยไปสูดไปรับเข้ามาก็จะมีโอกาสที่จะติดเชื้อแล้วก็ไม่สบายได้นะคะ
ค่ะ
ถ้าสมมติจำเป็นจะต้องไปในที่ที่มีความแออัดเบียดเสียดหายใจรดกันแบบนั้นเนี่ยเราจะพิจารณาเรื่องของการสวมหน้ากากนะคะ แล้วก็เรื่องของการดูแลสุขอนามัยส่วนตัว การล้างไม้ล้างมือเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่พึงแนะนำแล้วก็ทำให้เด็กๆเนี่ยมีนิสัยในการดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะคะ
ค่ะ
ในกลุ่มที่เป็นเด็กเล็กจัดๆนะคะ บรรดาทารกทั้งหลายก็เช่นกันค่ะ ส่วนหนึ่งทารกเนี่ยจะได้รับภูมิคุ้มกันจากนมแม่นะคะ
นมแม่อ๋อ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเจ้าหนูน้อยทั้งหลายยังอยู่ในวัยทารกก็ขออนุญาตยืนยันนะคะว่านมแม่ดีที่สุดการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่จะเป็นการให้ภูมิคุ้มกันกับเขาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้ย้ำเน้นอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเมื่อเด็กถึงวัยที่จะต้องฉีดวัคซีนวัคซีนก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยป้องกันโรคต่างๆให้กับเขาด้วย
ค่ะ
แต่ส่วนของ RSV นี้อาจจะแหมยังไม่สามารถที่จะดูแลเขาได้ดี
ค่ะ
ก็คงจะต้องอาศัยเรื่องของสุขอนามัยเป็นพิเศษก่อนนะคะ
พูดถึงเรื่องของวัคซีนในขณะนี้ก็มีการแจ้งการระบาดของโรคหัดที่จะพบในบริเวณชายแดนเพื่อนบ้านของเราในจังหวัดต่างๆตรงนี้จะมีการเร่งประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองเนี่ยพาบุตรหลานไปฉีดวัคซีนภูมิคุ้มกันตรงนี้น่าห่วงแล้วก็อยากให้ผู้ปกครองนำเด็กมาฉีดวัคซีนยังไงบ้างคะคุณหมอ
ค่ะต้องขอขอบคุณสำหรับคำถามนี้เลยค่ะ เพราะว่าเป็นเรื่องที่ขออนุญาตย้ำเน้นเป็นพิเศษนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าวัคซีนก็ยังเป็นกลไกการป้องกันโรคติดต่อหลายชนิดที่ป้องกันได้นะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าโรคหัดนี่แหละค่ะ เรามีข่าวคราวว่าตามชายขอบของบ้านเราเนี่ยค่ะ
ค่ะ
จะมีการระบาดเพิ่มขึ้น ซึ่งในปี 68 เนี่ยค่ะ
ค่ะ
เราพบว่า เรามีอัตราของไข้ออกผื่นที่ต้องสงสัยว่าจะเป็นหัดเนี่ยเยอะพอสมควรเลย เพราะฉะนั้นขอย้ำเน้นเลยนะคะสำหรับคุณผู้ฟังที่มีเจ้าหนูน้อยที่บ้านถึงวัยต้องฉีดวัคซีนฉีดตามที่คุณหมอแนะนำแล้วก็ฉีดให้ครบถ้วนด้วยในส่วนของผู้ใหญ่เองนะคะถ้ามีไข้ออกผื่นและมีประวัติว่าเราเองก็ได้วัคซีนไม่ครบ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะต้องระมัดระวังไม่ไปเป็นตัวแพร่เชื้อเหล่านี้ให้กับคนรอบข้างด้วยนะคะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากการที่เราจะย้ำเน้นในเรื่องของการฉีดวัคซีนไปถึงประชาชนแล้วเนี่ยทางหน่วยบริการสุขภาพโรงพยาบาลต่างๆเองก็มีการเร่งประชาสัมพันธ์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สื่อสารให้พี่น้องอสมเนี่ยได้ช่วยแนะนำไปถึงชุมชนต่างๆด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางดีๆที่ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ทางวิทยุเองก็ได้ช่วยสื่อสารไปถึงประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะณตอนนี้ในส่วนของภาคใต้ค่ะตอนนี้ฝนหนักเป็นช่วงเริ่มต้นฤดูแล้วก็ตกหนักมากๆเลยคุณหมอมีคำแนะนำสำหรับการดูแลตัวเองกับคนที่อยู่พื้นที่ภาคใต้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะปัญหาที่เราเป็นห่วงมากๆเลยนะคะในช่วงน้ำท่วม
ค่ะ
หลายท่านอาจจะเห็นข่าวประปรายแต่ว่าทุกครั้งที่มีข่าวเราจะรู้สึกตกใจแล้วก็ต้องเสียใจมากๆก็คือการเกิดอุบัติเหตุในช่วงเวลาที่มีน้ำท่วมอันหนึ่งที่จะน่าเสียดายเป็นพิเศษเลยก็คือเรื่องของปัญหาไฟช็อตไฟดูดเนี่ยค่ะ
อ๋อใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะการจะลงไปในพื้นที่แบบนี้ต้องสังเกตสังกาถึงเรื่องของระบบกระแสไฟฟ้าด้วยนะคะปัญหาอื่นๆที่เราก็มักจะพบเสมอก็คือเวลาน้ำท่วมอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องของน้ำประปาที่ไม่ปลอดภัยขึ้นมาในชั่วขณะหนึ่งได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คงจะต้องเรียกว่าหาแหล่งน้ำดื่ม
สะอาดอืม
น้ำใช้ที่สะอาด
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้จำเป็นเราก็ต้องใช้น้ำต้มหรือน้ำกรองหรือเป็นน้ำดื่มบรรจุขวดสำหรับการบริโภคนะคะแล้วก็จะต้องหลีกเลี่ยงการเดินลุยน้ำที่อาจจะปนเปื้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหากว่าคุณผู้ฟังมีบาดแผลเปิดตามผิวหนังอยู่แล้วอันนี้ต้องระวังเป็นพิเศษเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าจำเป็นจริงๆการสวมรองเท้าบูทหรือว่าหาพลาสติกมาคลุมหุ้มแล้วก็ทับด้วยรองเท้าบูทก็อาจจะเป็นอันหนึ่งที่ช่วยลดปัญหาลงได้เชื้อโรคที่จะต้องสื่อสารถึงคุณผู้ฟังเลยค่ะก็คือโรคฉี่หนูหรือว่าเลปโตสไปโรซิสนะคะ
อ๋อใช่ ค่ะ
เขาจะมากับน้ำท่วมได้ถ้าหากว่ามีประวัติของการไป ลุยน้ำท่วมแล้วมีเรื่องของการมีไข้ปวดกล้ามเนื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณ น่องนะคะหรือว่ามีตาเหลืองแบบนี้ต้องรีบไปหาคุณหมอ
ค่ะ
ไปรักษานะคะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยในบางรายก็จะมีอาการที่รุนแรงเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ด้วย อีกเรื่องนึงค่ะไม่บอกไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็คือเรื่องยุงนะคะ
อืมใช่
บ้านเรายังมีเรื่องของไข้เลือดออกกระจายอยู่เสมอๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของยุงกัด หลีกเลี่ยงหย่อมหรือว่าพื้นที่น้ำขังที่เป็นบ่อพักของยุง
ค่ะ
ใช้ตะไคร้หรือว่าสมุนไพรต่างๆ พ่นลดเรื่องของการถูกรบกวนด้วยยุงด้วย หรือว่า
ค่ะ
อยู่ในมุ้งอะไรที่มิดชิดพอสมควร และเรื่องสุดท้ายอาหารค่ะ
ค่ะ
บางครั้งเนี่ยน้ำท่วมสุขาภิบาลอาหารของเราอาจจะถูกกระทบด้วยปัญหาสิ่งปฏิกูลการทิ้งขยะต่างๆ รวมถึงแมลงวัน เพราะฉะนั้นจะต้องกินร้อนช้อนกลางล้างมือด้วยนะคะ
ค่ะก็ถือว่าครบครันเลยในสิ่งที่คุณหมอแนะนำมาถ้าทำอย่างนี้ได้ถือว่าจะเป็นการป้องกันตัวเองได้ที่ดีมากๆเลยใช่ไหมคะในการดูแลในช่วงทั้งหนาวเองทั้งฝนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ส่งความห่วงใยเป็นพิเศษเลยนะคะ ในเรื่องสุขภาพค่ะ
ค่ะเช้านี้ต้องขอขอบพระคุณแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์อธิบดีกรมอนามัยนะคะที่มาให้ข้อแนะนำในการป้องกันการระบาดของโรคในช่วงหน้าหนาวแล้วก็หน้าฝนนะคะอย่างดีเลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณมาลีนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ